เปิดกล่องรับซื้อเหรียญ FC กรุงเทพมหานครส่งมาขาย สวัสดีและยินดีต้อนรับบรรดาพี่น้องชาวนักสะสม ผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ เจ้าของช่องรับซื้อเหรียญและก็จำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญ กล่องนี้ FC คุณรัตนาส่งมาจาก กรุงเทพมหานคร เขตจอมทองท่านผู้ชมฮะอ่ะก็ขอบคุณสำหรับเจ้าของกล่องเจ้าของเหรียญด้วย อ่ะเดี๋ยวเราเปิดเปิดกล่อง เปิดกล่องมองเหรียญกันท่านผู้ชมฮะ เปิดกล่อง เปิดกล่องดูซิว่าในกล่องนี้ภายในกล่องนี้นั้นมีเหรียญอะไรเหรียญแบบไหนเหรียญที่ระลึกเหรียญเก่าโบราณ หรือว่าเหรียญตัวติดผลิตน้อยหายากเหรียญปั๊มผิดพลาด เป็นเหรียญที่ทางช่องของป.ปลานั้นประกาศรับซื้อไปหรือเปล่า อ่ะโอเคเนาะลองเปิดดูซิว่าภายในกล่องที่ FC ส่งมานั้นเป็นเหรียญอะไรกันบ้าง ท่านผู้ชมฮะ อ่ะก่อนเราจะดูเหรียญ ป.ปลาฝากทุกคนทุกท่านนั้น ใช้นิ้วกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องของป.ปลานิดหนึ่ง โอเคเนาะขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมทุกคนทุกท่านเลยฮะ ชึบเรามาดูเหรียญกันดีกว่าใครที่ อยากหาเหรียญส่งขายให้ช่องของป.ปลาก็ลองสังเกตช่องของป.ปลานิดนึงแล้วก็ อ่ะสังเกตอีกนิดนึงก็คือการการที่ป.ปลานั้นประกาศรับซื้อเหรียญไหนเป็นหลักเหรียญไหนไม่เป็นหลักท่านผู้ชมฮะช่วยสังเกตดูดูสักนิดหนึ่งนะเพราะว่าช่องของป.ปลานั้นไม่ได้รับซื้อเฉพาะเหรียญที่ ได้รับความนิยมสุดๆบางครั้งก็เป็นเหรียญที่ผลิตออกมามากแต่ว่าทางช่องมีความประสงค์มีจุดประสงค์ที่จะอยากได้เข้ามานะเพื่อคืออย่างไรท่านผู้ชมบางเหรียญนั้นนักสะสมเขา ให้ช่องของป.ปลาหาให้ก็อาจจะมีปัญหากันเล็กน้อยนะสำหรับการ รับเหรียญที่ รับเหรียญที่ วงการนักสะสมเขายังไม่นิยมนึกออกไหมฮะวงการนักสะสมเขาไม่นิยมแต่ว่ามี FC บางคนบางท่านให้ช่องของป.ปลานั้นหาให้บางทีป.ปลาก็จะประกาศรับซื้อไปแบบ สองร้อยเหรียญแล้วก็หยุดไปเลย พอมีชนิดใหม่มาอีกก็มี FC คนใหม่ ออเดอร์ใหม่เข้ามาป.ปลาก็จะประกาศรับซื้อ หนึ่งพัน เหรียญอะไรประมาณนี้ก็ตรงนี้ก็ยังเป็นปัญหาติดขัดนิดนึงแต่ว่านานไปป.ปลาก็คาดว่าน่าจะนักสะสมก็คงจะเข้าใจนะก็คงจะพอเข้าใจเนาะตรงนี้เป็นเหรียญอะไรกันเอ่ยมาเดี๋ยวเรามาดูรายการเหรียญแรกกันเลยท่านผู้ชมฮะ อืมอันนี้เป็นเหรียญสิบบาทสองสี่ที่ระลึก สิบบาทสองสี่ที่ระลึกท่านผู้ชมฮะผลิตออกมาก็ถือว่าหลายวันละ ราวๆสักหกสิบเอ็ดวาระเนาะปัจจุบันวันนี้ก็ยังพอซื้อขายยังพอเล่นหากันได้แต่ก็บอกฝากบอก fc ทั้งบ้านนิดหนึ่งว่าถ้าเก็บเหรียญที่ระลึกนั้น ก็คือต้องเก็บแต่เหรียญใหม่ท่านผู้ชมฮะนะเหรียญเก่าๆก็แทบจะไม่มีค่าในการซื้อขายแล้วแหละก็ต้องคอยติดตามชมดูด้วย อ่ะอันนี้เป็นเหรียญที่ระลึกที่นักสะสมท่านหนึ่งส่งมาก็รู้สึกจะเป็นคละคละกันมาประมาณนั้นใช่ไหมอ่ะโอเคเนาะเราก็ได้กันมาหลายเหรียญตรงนี้ได้กันมาหลายเหรียญเลยท่านผู้ชมฮะ โอเคเนาะอ่ะเดี๋ยวต่อมาต่อมาเรามาดูรายการต่อมากันก่อนดีกว่าเนาะปอปาไม่นับจำนวนไม่นับอะไรท่านผู้ชมฮะเพราะว่าอย่างไงแล้วก็ ต้องส่งต่อให้แอดมินอยู่แล้วถ้าเป็นเหรียญหลักๆแอดมิน ปอปาก็จะช่วยช่วยดูตรงนี้นิดนึงกับกับคุณภาพผิวของเหรียญถ้าอย่างนี้เราก็มองง่ายบางครั้งปอปาก็ไม่ใช่ยากจนเกินไปนะฮะเนี่ยสภาพเหรียญแบบนี้ก็มองออกแล้วล่ะนะที่เหลือเดี๋ยวแอดมินก็จะไปจัดการอีกทีนึงประมาณนั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาท่านผู้ชมฮะตรงนี้เป็นเหรียญอะไรกันเอ่ยเรามาดูซิมาดูเหรียญเขตจอมทองมีเหรียญอะไรกันบ้างเอาดูรายการต่อมารายการต่อมาเป็นเหรียญอะไร ปึ๊ดอ่าเรามาดูกันตรงนี้จะเป็นเหรียญอ่าป้าป๋าช่วยเปิดเลยนะฮะเป็นเหรียญอะไรกันเอ่ย เป็นเหรียญอะไรกันเอ่ยป้าป๋าป้าป๋าพาดูเหรียญฮะป้าป๋าพาดูเหรียญเสียงอาจจะไม่ดังนักช่วง <laughs> คลิปวิดีโอนี้ป้าป๋าอัดเสียงตอนตอนประมาณราวๆสักตีสี่กว่าๆตีห้าประมาณนี้ท่านผู้ชมฮะเสียงก็อาจจะไม่คมชัดเท่าไหร่เนาะอ่ะนี่ก็เป็นเสียงเป็นเป็นของปอปา <laughs> เสียงเป็นเป็นของปอปาท่านผู้ชมเสียงก็อาจจะฟังคลุมเครือนิดหนึ่งช่วงเช้ามืดเนาะอ่ะอันนี้เป็นอ๋อท่านผู้ชมฮะเป็นเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกใช่ไหมอ่ะหนึ่งเหรียญ สองเหรียญท่านผู้ชมฮะ เนี่ยเวลาเขาดูคลิปช่องของปอปานะเขาก็กดติดตามไว้แล้วเขาก็จะรู้ว่าปอปาประกาศรับซื้อเหรียญอะไรอย่างตรงนี้ท่านผู้ชมฮะ รายการที่สองเป็นเหรียญห้าบาทหมุนเวียนปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก เราได้กันมาหลายเหรียญเลยท่านผู้ชมฮะได้กันมาหลายเหรียญ โอเคเนาะ เนี่ยเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก มากกว่าห้าเหรียญเลยท่านผู้ชมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเหรียญเลยท่านผู้ชมนี่คือเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกเป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยหายากลำดับที่สอง ก็เป็นเหรียญที่นักสะสมนั้นยังคงให้การยอมรับแล้วก็ได้รับความนิยมกันมาตลอดต่อเนื่องย้อนหลังไปเมื่อประมาณราวๆสักสิบปีเนี่ยเหรียญนี้ก็จะซื้อ ซื้อขายกันในราคาร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองท่านผู้ชมร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองอ่ะมาดูรายการต่อมานะอ่ะมาดูรายการต่อมาตรงนี้จะเป็นเหรียญ เนี่ยท่านผู้ชมฮะเวลาเขาไปหาเหรียญไปจับเหรียญหรือเขามีเหรียญที่สะสมไว้แล้วนะก่อนก่อนก่อนหน้านู้นเขาอาจจะเก็บไว้นานแล้วท่านผู้ชมสังเกตดูนะเขาจะมีบางคนบางท่านเนี่ยจริงๆนะไม่ใช่ไม่มีนะฮะก็จะเป็นเหรียญค่อนข้างสภาพสวยเห็นไหมฮะเป็นเหรียญใหม่ๆเนาะเนี่ย เขาเก็บเป็นท่านผู้ชมมาส่งไปที่ไหนอ่าถ้าหากว่า ถ้าหากว่าส่งไปที่ไหนเนี่ยทางช่องเนี่ยเขาก็จะจะรับไว้เลยท่านผู้ชมครับเพราะเป็นเหรียญที่เนี่ยนะ เนี่ย บางคนบางท่านที่ถือเหรียญเก่าๆไว้เหรียญสองเหรียญหรือว่าไปจับเหรียญไม่เป็นก็จะไปจับ หากไม่ได้ศึกษานึกออกไหมฮะก็จะไปจับเหรียญเก่าราคาถูกไว้ ไปจับเหรียญเก่าๆราคาต่ำๆไว้มาขายเนี่ยเตรียมเตรียมที่จะ เก็บไว้เพื่อรอเก็งกำไรเนี่ยท่านผู้ชมฮะยังไงก็แพ้เหรียญใหม่ นะฮะเพราะเหรียญเก่าๆนั้น วงการนักสะสมเนี่ยเขาไม่ค่อยนิยมเล่นหานะเขาไม่ค่อยนิยมเล่นหาก็ เวลาจะเล่นเหรียญศึกษาให้ดีก่อนท่านผู้ชมฮะนะบางทีบางคนบางท่านนะไปจับเหรียญไปจับเหรียญแม้กระทั่งเหรียญตัวติดผลิตน้อยหายากหรือว่าเหรียญเก่าโบราณเนี่ยไปจับเหรียญสภาพแย่ๆราคาถูกๆมาไว้จำหน่ายขายต่อให้ทางช่อง YouTube ช่องที่เขาซื้อเหรียญเนี่ยก็จะมีปัญหาวันข้างหน้านะฮะวันนี้ไม่มีท่านจับเหรียญถูกนะ จับเหรียญที่ได้รับความนิยมแต่ว่าไปหาจับเหรียญเก่าๆโดยเฉพาะนะฮะก็จะลำบากนิดนึงก็ปาบอกว่าท่านจะขายออกนะท่านจะไม่ได้กำไรวันข้างหน้าปีข้างหน้านึกออกไหมฮะ โอเคเนาะ อ่ะก็มีข้อมูลให้กันเล็กๆน้อยๆ เพราะบางคนบางท่านอาจจะยังไม่รู้ไงท่านผู้ชมนะ มาดูรายการต่อมาท่านผู้ชมฮะนี่เป็นรายการ รายการสุดท้ายสำหรับคลิปวิดีโอนี้ตรงนี้จะเป็นเหรียญสิบบาทที่ระลึกท่านผู้ชมฮะเมื่อกี้เป็นยี่สิบบาทตรงนี้จะเป็นเหรียญสิบบาทที่ระลึกเนี่ยที่นักสะสมเขาส่งมาให้ทางช่องของป้าปา อ่ะก็เป็นวาระย่อยๆ สิบบาทนิกเกิลท่านผู้ชมฮะด้านบนนั้นเป็นสิบบาทเช่นเดียวกันแต่เป็นสิบบาทขนาดเล็กหกสิบเอ็ดวาระตรงนี้จะเป็นเหรียญสิบบาทเช่นเดียวกันหน้าเหรียญสิบบาทแต่เขาเป็นสิบบาทขนาดใหญ่เห็นไหมฮะก็มีอะไรอีกมากมายสำหรับวงการเหรียญบ้านเราเนาะเพราะเหรียญกษาปณ์ไทยเรานั้นค่อนข้างจะมากสำหรับเหรียญ อันนี้พูดถึงเหรียญที่ระลึกนะฮะนะถ้าจะบวกกันระหว่างเหรียญหมุนเวียนกับเหรียญที่ระลึกเนี่ยโอ้โหเมืองไทยเราประเทศไทยเราผลิตออกมาอย่างมากเลยแหละท่านผู้ชมนะก็อาจตรงนี้ใครจะยังไม่รู้อันนี้ก็เป็นสิบบาทนะฮะแต่เป็นสิบบาทสองสีที่ระลึกขนาดเล็ก เท่ากับเหรียญสิบบาทหมุนเวียนธรรมดานะท่านผู้ชมฮะแยกให้ออกนะฮะสิบบาท สองสีที่ระลึกกับสิบบาทสีเดียวนิกเกิลโอเคไหมฮะ แล้วก็ไปแยกให้ออกด้วยระหว่างสิบบาทหมุนเวียน เหรียญเหรียญหมุนเวียนแล้วก็เหรียญที่ระลึกท่านผู้ชมฮะเยอะแยะมากมายเลยนะสำหรับเหรียญของอ่าประเทศไทยเราบ้านเราท่านผู้ชมฮะ ถ้าจะดูกันจริงนับไม่หมดเลยหลายชนิดราคามากหลายรูปแบบมากโอเคเนาะท่านผู้ชมฮะนี่คือรายการเหรียญที่ช่องของปะปานั้นได้รับจากนักสะสมท่านหนึ่งที่ส่งมาจากเขตจอมทองอ่ะเนี่ยท่านผู้ชมฮะส่งถึงช่องของปะปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ ก็จบละ เราเปิดกล่องนี้กันจบละได้รับเหรียญกันหมดละที่เหลือเดี๋ยวปะปาก็จะส่งต่อให้แอดมินแอดมินไปดูปุ๊บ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  จำนวนเหรียญเท่านี้อ่ะตรงการตรงตาม รายการที่ตกลงกันไว้ไหมคาดเคลื่อนขาดเกินอะไรประมาณนั้นจบแล้วเดี๋ยวแอดมินเขาก็จะโอนเงินให้นะฮะ โอเคเนาะใครที่ต้องการจะขายเหรียญช่องของปอปาให้ดูตรงไหนท่านผู้ชมฮะช่องทางการติดต่อปอปายังย้ำนะว่ามีบางคนบางท่านสำหรับ fc นะฮะบอกให้ปอปาส่ง ก็คือส่งส่งที่อยู่ไปให้เลยนะส่งที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรมาหน่อย ท่านผู้ชมฮะการติดต่อช่องของปอปานะฮะปอปาจะบอกไว้ก่อนนะฮะส่งที่อยู่ไปกับส่งเบอร์โทรจะโทรคุยกันบอกจำนวนเหรียญเนี่ยทางช่องเราไม่สามารถทำได้เพราะว่าเหรียญเหรียญที่จะส่งขายเนี่ย ท่านจะต้องส่งรูปเหรียญมาให้แอดมินดูก่อนเพื่อเป็นลายลักษณ์อักษรนึกออกไหมฮะคุยกันโทรทางโทรศัพท์ได้ส่งเหรียญมานะเราไม่รู้ว่าสภาพผิวเหรียญท่านเป็นยังไงเป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยหายากจริงไหม คือเขาหลายกรณีมากถ้าเราทำไม่เป็นฮะจะเดินทางล่าช้าปอปาแนะนำให้ดูใต้คลิปตรงเนี้ยนะปอปาจะ ให้ไลน์ปอปาบอกไว้ก่อนนะทุกช่องส่วนใหญ่แล้วก็จะให้ติดต่อมาทางไลน์เขาไม่คุยกันทางโทรศัพท์ท่านผู้ชมฮะคุยไม่จบ คือเขาทดสอบกันมาหมดแล้วทั้งช่องของปอปาด้วย ก็จะถามกันไปเรื่อยเปื่อยฮะนึกออกไหมฮะเหรียญนั้นขายได้ไหมมีราคาไหมเออเหรียญผมที่มี มารัชกาลที่เก้าคู่กับรัชกาลที่ห้าน่ะอะไรประมาณนี้ก็ไปกันยาวใหญ่เลยทางเราไม่เห็นรูปฮะคือรูปพระหลวงรัชกาลที่เก้าค่อนข้างจะมากเลยนะบางครั้งท่านก็ขึ้นอยู่ในหน้าเหรียญท่านผู้ชมฮะเป็นรัชกาลที่ห้ารัชกาลที่สี่รูปรัชกาลที่เก้าไม่จบเลยท่านผู้ชมฮะนะ ฉะนั้น เป็นเหตุให้ทางช่อง YouTube ที่รับซื้อเหรียญเนี่ยเขาให้ท่านติดต่อมาทางไลน์เท่านั้นอันนี้ประปาให้รายละเอียดเลยท่านจะได้รู้บางคนบางท่านยังไม่รู้จริงๆนะฮะยังจะให้ส่งที่อยู่กับเบอร์โทรไปเพื่อคุยกันนึกออกไหมฮะก็คือไม่ใช่แล้วตรงนั้นน่ะ เป็นไปไม่ได้เลยเนี่ยต้องไป add ไลน์เพิ่มเพื่อนนะ add ไลน์เพิ่มเพื่อน แล้วก็ส่งรูปเหรียญของท่านมาประเมินราคาทางไลน์ การบอกว่าส่งรูปเหรียญตรวจสอบประเมินราคา ต้องมาทางไลน์เท่านั้นฮะเราจะไม่คุยกันเพื่อซื้อขายเหรียญทางโทรศัพท์โอเคเนาะค่อยๆเข้าใจกันไปท่านผู้ชมฮะนะเป็นบางทีพี่ๆน้องๆหรือว่าปู่ย่าตายายหลายๆคนอาจจะยังไม่เข้าใจก็คิดว่าการติดต่อขายเหรียญนี่ยังไงก็ได้นะขอเบอร์โทรให้ข้าหน่อยขอเบอร์โทรให้ผมหน่อยเอาที่อยู่ส่งมาเลยได้ส่งเหรียญไปให้บางครั้งก็ก็ไม่ตรงประเด็นไม่ตรงจุดท่านผู้ชมฮะการซื้อขายไม่เห็นเหรียญส่งตรวจประเมินราคาก่อนเนี่ย ทางช่องไหนเขาก็ไม่ซื้อต่อให้เรามีเหรียญเด็ดอยู่คามือแค่ไหนบอกผมมีเหรียญเด็ดอยู่ห้าเหรียญมีเหรียญปีสี่หกอยู่ห้าเหรียญมีสิบบาทปีสามหนึ่งอยู่สี่เหรียญ ผมจะขายส่งที่อยู่มาหน่อยยังไงทางช่องเขาก็ไม่เสี่ยงนะท่านผู้ชมเขาไม่เห็นคุณภาพผิวของเหรียญโอเคเนาะทำให้เหมือนเจ้าเนี่ยนะเขา add ไลน์เพิ่มเพื่อนนึกออกไหมฮะอย่างคุณรัตนาเนี่ยเขา add ไลน์เพิ่มเพื่อนไว้ก่อน พอเขาจะติดตามช่องของปอปาเขาจะ add ไลน์ไว้เพื่อเป็นเป็นผลประโยชน์กับตัวเองหลังจากนั้นเขาก็จะส่งรูปเหรียญมาคุยกับแอดมิน แล้วเขาก็ตกลงกันว่าเป็นกี่เหรียญจำนวนกี่เหรียญเป็นยอดจำนวนกันเท่าไหร่ก็ต้องคุยกันถึงขั้นตอนนะแล้วเวลาก็คุยกันในแอดมินเขาจะพิมพ์คุยนะฮะไม่ใช่โทรนะฮะไลน์ก็ไม่โทรนะฮะจะพิมพ์คุย เมื่อพิมพ์คุยลายลักษณ์อักษรเขาจะชัดเจนท่านผู้ชมฮะหน้าการบันทึกไว้จะชัดเจนท่านจะส่งมากี่เหรียญกี่เหรียญเนี่ยแอดมินเขาจะบันทึกไว้ให้ปอปาอย่างชัดเจนเพื่อขาดตกบกพร่อง โอเคไหมฮะอ่าเดี๋ยวค่อยๆเคลียร์กันทีละน้อยเคลียร์กันทีวันละน้อยละน้อยต่อคลิปไปโอเคเนาะคลิปนี้ก็ยาวแล้วแหละเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่ขอบคุณสำหรับเจ้าของเหรียญคุณรัตนาเขตจอมทองแล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม เดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้ผมปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ